พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดีบทที่ แปดสิบเก้า พันธสัญญาของพระเจ้าต่อดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระองค์เป็นนิจ ปากของข้าพระองค์จะประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ทุกชั่วชาติพันธุ์ ข้าพระองค์กล่าวว่า ความรักมั่นคงของพระองค์จะตั้งอยู่เป็นนิจ พระองค์จะทรงสถาปนาความซื่อสัตย์ของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ พระองค์ตรัสว่า เราได้ทำพันธสัญญากับผู้ที่เราเลือก เราได้ปฏิญาณกับดาวิดผู้รับใช้ของเราว่า เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเจ้าไว้เป็นนิจ และจะสร้างบัลลังก์ของเจ้าไว้ทุกชั่วชาติพันธุ์ ข้าแต่พระยาเวห์ ฟ้าสวรรค์จะยกย่องการอัศจรรย์ของพระองค์ และสรรเสริญความซื่อสัตย์ของพระองค์ในที่ประชุมของผู้บริสุทธิ์ เพราะผู้ใดบนฟ้าจะเปรียบกับพระยาเวห์ได้ ในบรรดาบุตรของพระเจ้า ผู้ใดจะเหมือนพระยาเวห์ พระเจ้าทรงเป็นที่เกรงกลัวในสภาของผู้บริสุทธิ์ ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงขามกว่าทั้งสิ้นที่อยู่รอบพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ ผู้ใดทรงฤทธิ์เหมือนพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์ล้อมรอบพระองค์ พระองค์ทรงปกครองการเดือดดาลของทะเลเมื่อคลื่นสูงขึ้น พระองค์เองทรงให้สงบ พระองค์เองทรงขยี้ราหับเหมือนผู้ถูกฆ่า พระองค์ทรงกระจายศัตรูของพระองค์ด้วยพระกรแข็งแกร่งของพระองค์ ฟ้าสวรรค์เป็นของพระองค์ แผ่นดินโลกก็เป็นของพระองค์ด้วย ส่วนพิภพและบรรดาสิ่งที่อยู่ในนั้น พระองค์ได้ทรงตั้งไว้ ทิศเหนือและทิศใต้ พระองค์เองได้ทรงสร้างขึ้น ภูเขาทาโบกับภูเขาเฮอร์โมน ร้องเพลงถวายแด่พระนามของพระองค์ด้วยความยินดี พระองค์ทรงมีพระกรอันทรงอานุภาพ พระหัตถ์ของพระองค์ก็แข็งแรง พระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็สูงส่ง ความชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นรากฐานแห่งบัลลังก์ของพระองค์ ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์เดินนำหน้าพระองค์ ชนชาติที่รู้จักการโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุข ข้าแต่พระยาเวห์ คือบรรดาผู้ที่เดินในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ พวกเขาเปรมปรีในพระนามของพระองค์เสมอ และยืนขึ้นในความชอบธรรมของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นเกียรติและกำลังของเขาทั้งหลาย แต่โดยความโปรดปรานของพระองค์ เขาของข้าพระองค์ทั้งหลายจึงถูกยกขึ้น เพราะโล่ของเราเป็นของพระยาเวห์ พระราชาของเราเป็นขององค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ในกาลก่อน พระองค์ตรัสด้วยนิมิตแก่ผู้จงรักภักดีของพระองค์ และตรัสว่า เราได้ให้ความช่วยเหลือแก่นักรบคนหนึ่ง เราได้ยกย่องคนที่เราเลือกจากประชาชน เราได้พบดาวิดผู้รับใช้ของเรา เราได้เจิมเขาไว้ด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเรา เพื่อมือของเราจะอยู่กับเขา และแขนของเราจะเสริมกำลังของเขา ศัตรูจะหลอกเขาไม่ได้ คนชั่วจะข่มเหงเขาไม่ได้ เราจะขยี้คู่อริของเขาต่อหน้าเขา และตีผู้ที่เกลียดเขาให้ล้มลง ความซื่อสัตย์และความรักมั่นคงของเราจะอยู่กับเขา และเขาของเขาจะถูกยกขึ้นโดยนามของเรา เราจะเอามือของเขาวางบนทะเล และมือขวาของเขาบนแม่น้ำทั้งหลาย เขาจะร้องต่อเราว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์ และเป็นศิลาแห่งความรอดของข้าพระองค์ และเราจะให้เขาเป็นบุตรหัวปี สูงที่สุดในบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลก เราจะเก็บรักษาความรักมั่นคงของเราไว้ให้เขาเป็นนิจ และพันธสัญญาที่เราทำกับเขาจะมั่นคงอยู่ เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเขาไว้เป็นนิจ ทั้งให้บัลลังก์ของเขาดำรงอยู่ ตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์ดำรงอยู่ ถ้าลูกหลานของเขาทิ้งธรรมบัญญัติของเรา และไม่ดำเนินตามกฎหมายของเรา ถ้าพวกเขาฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของเรา และมิได้รักษาบัญญัติของเรา แล้วเราจะลงโทษการละเมิดของพวกเขาด้วยไม้เรียว และลงโทษความชั่วของเขาด้วยการเฆี่ยน แต่จะไม่ถอนความรักมั่นคงของเราไปจากเขา และจะไม่ทรยศต่อความซื่อสัตย์ของเรา เราจะไม่ละเมิดพันธสัญญาของเรา หรือพลิกแพลงถ้อยคำที่ออกไปจากริมฝีปากของเรา เราปฏิญาณโดยความบริสุทธิ์ของเราครั้งเดียวเป็นพอ เราจะไม่มุสาต่อดาวิด พงศ์พันธุ์ของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจ บัลลังก์ของเขาจะยืนนานอย่างดวงอาทิตย์ต่อหน้าเรา บัลลังก์จะตั้งอยู่เป็นนิจอย่างดวงจันทร์ และสักขีพยานบนท้องฟ้าก็แน่นอน แต่บัดนี้พระองค์ทรงทอดทิ้งและปฏิเสธ พระองค์ทรงพระพิโรธต่อผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ พระองค์ได้ทรงยกเลิกพันธสัญญาที่ทำกับผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้มงกุฎของท่านเป็นมลทินในผงคลีดิน พระองค์ทรงพังกำแพงทั้งสิ้นของท่าน พระองค์ทรงให้ที่กำบังอันแข็งแกร่งของท่านพังทลาย คนทั้งปวงที่ผ่านไปก็ปล้นท่าน ท่านกลายเป็นที่เยาะเย้ยของเพื่อนบ้าน พระองค์ทรงยกมือขวาคู่อริของท่านขึ้น พระองค์ทรงทำให้ศัตรูทั้งสิ้นของท่านยินดี ยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงหันคมดาบของท่าน และมิได้ทรงให้ท่านตั้งมั่นคงในสงคราม พระองค์ทรงให้ความรุ่งโรจน์ของท่านเสื่อมสูญไป และทรงเหวี่ยงบัลลังก์ของท่านลงสู่พื้นดิน พระองค์ทรงตัดวันเวลาวัยหนุ่มของท่านให้สั้น และทรงคลุมท่านไว้ด้วยความอาย ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์จะซ่อนองค์อยู่นานเท่าใดเป็นนิจหรือ พระพิโรธของพระองค์จะไม่อยู่นานเท่าใด ขอทรงระลึกว่าช่วงชีวิตของข้าพระองค์สั้นเพียงไร เพราะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกคนมาเปล่าประโยชน์แท้ๆ มนุษย์คนใดมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องเห็นความตาย ผู้ใดจะช่วยชีวิตของตนจากมือของแดนคนตายได้ ข้าแต่องค์เจ้านาย ความรักมั่นคงของพระองค์ในกาลก่อนอยู่ที่ไหน ซึ่งทรงปฏิญาณต่อดาวิดโดยความซื่อสัตย์ของพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงระลึกว่าผู้รับใช้ของพระองค์ถูกเยาะเย้ยอย่างไร และข้าพระองค์แบกรับความสบประมาทของชนชาติทั้งหลายไว้ในอกของข้าพระองค์อย่างไร ข้าแต่พระยาเวห์ นั่นแหละศัตรูของพระองค์ได้เย้ยหยัน นั่นแหละเขาเย้ยรอยเท้าของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ สาธุการแด่พระยาเวห์เป็นนิจ อาเมนและอาเมน